ไก่ซาเขา ดอกไม้บ่เคยนี่ แน่นานผักกระเทียม
ดอกไม้บ่นี่ อันนั้น เบี้ยมักเล่น
เนาะ
สบายดีพี่น้อง มีเบี้ยมักเล่นมัน
ไอ้โน่ไปเกี่ยวข้าวบ่ไอ้โน่
รับจ้างเกี่ยวข้าว
หามมาพี่เด้อหาม ไง ไงจะไปสั่ง
อยู่ไสเด่น
ยังไม่ใหญ่
อันน้อยฮอดไข่อยู่
ฮะ
เงินน้อยฮอดไข่อยู่ จ้างคน
โอ้ให้มันแล้วมื้อเดียวโลดบ่
บางทีก็แล้วคาเพ
บักโน่ก็ไปบ่
บ่ต้นโนเบิ่งงัว
เออ ไปแต่พัวบ่
เออ อ้าวก็ว่าให้ไปล่ะบ่แล้วพุ่นแล้วเขาอยากเบิ่งงัวพุ่นน่ะเออเบิ่งก็เบิ่งงัวก็
บ่กล้าไปบ่จักให้มันอยากอายเด้
เออนั่นแหละจ้ะนั่นแหละแต่ว่าราคา
ว้าวอยู่หั่น บางเทื่อนะห้องกินข้าวก็เผื่อสิกินแหน่บักโน่
อ้าวละ ลุงว่าต้นโนก็ไปบ่แล้วพุ่นเบี้ยยังก็บ่เขือใช่บ่นี่
ผักหอมบ่แม่นติแม่ใหญ่
ผักหอมเนี่ยมะเขือเนี่ยนะเบี้ยมะเขือก็มี
เห็นบักน้อยอยู่มันอยู่ไสเด่น
บ่เห็นได้ใส่เลยเจ้าบ่
อ้าวแล้วมาทางนี้ ไปเอาคนจังได๋ อ้อยก็หดบ่
ไก่ออก ออกไหม
ออกมันก็เข้าห้องเก่านั่นนี่ มันเป็นหมากเบิดหมากนะ อ๋อ ป้าหมกบวบเฮานี่ใหญ่ อันนั้นได้นี่ ผักบุ้งก็สิพอกินนะ ดินมันบ่อยากงามปานใด แต่ว่าอ้อยนี่เพิ่นงามเนาะ อ้อยนี่งาม นี่พริกต้นหนึ่ง ไก่ยักเข้าทางไหนไก่ นี่บ่เข้าซื้อ ปิดก่อน
อุ้ย
ขี้หอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หอยหน่วยใหญ่แท้
อะไร
โดย
อะไรอุ้ย
หืม
อันนั้น
โดย
อะไร ไปบ่ได้เด้ บุบอะไรเลย แม่ไป
ไปต้มลูกหอย หอยไปต้มเลย
กินน้ำอ่ะที่หามัน
อืม
ไหน
นั่นลูก
กินได้ แม่
หืม
กิน
โดย
กินน้ำแม่ กินน้ำ แม่กินน้ำ
มือเปื้อน
จะออกเร็ว
อืม
จะออก
ที่เดียว เอา
คือว่ามีแต่เป็นแจ้งการมาว่า พอออกทางได้ เสียชีวิตเนาะในเวลา8 โมง เนาะ เงินประกัน แต่ละครอบแต่ละครัวเนาะ ให้พร้อมจิตพร้อมใจนำกัน
มื้อนี้ลมพี่น้องเอ้ย ตื่นมายามเช้าพัดลมเย็นว้อยๆ
บ่หวนกลับคืนมาได้เนาะ คือสิเข้าใจเนาะ แต่ละครอบแต่ละครัว
เล่นผู้เดียวตื่นมาเลยกะ พอหดสวนแล้วแหละมื้อนี้ สวนก็บ่ได้หลายอย่างเนาะ หดแป๊บเดียว อิหยังลูก 7 โมง
ไปบ่ได้
โรงเรียนไปโรงเรียนนะ
ไป
หึ หอยบ่ลูก หอยใหญ่บ่ หึ
เต็มมาพูดเลย หอยเลย
โดย
มันไปก่อนนะแม่
อยู่ไหน อ้าว อย่ากระโดดลงแบบนั้นติลูก ขาหักเด้ หึ อ้าว คนขี้ดื้อ อ้าว ฝากเป็นกำลังใจเด้อป้าลุง ฝากเบิ่งฝากชมน้องกรแหน่เด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะน้องกรเนาะ นอนลูกกอน นอนลูกกอนเนาะ นอนน้องกรเนาะ ฝากป้าลุงเบิ่งแหน่ลูก อยู่ ลูกก็ได้ แต่ไม่พูดแบบนี้ ฝากป้าลุงเบิ่งคลิปแหน่เด้อป้าลุง
นี่เจม
หึ
เจมแล้ว
เจมแยะ โดย
ไปบ่ได้แล้วแม่ เอาแม่
เทออก
กินหยัง
เทออกลูก ดำออก
เทบ่ได้แล้ว ไปบ่
เออ เร็วๆ โอ้ย หมุนเข้ามายังก็มาสิ
เอาแม่ เอาแต่หอยผสมก่อน
โดย ต้มอยู่ไสลูก บรรยากาศยามมื้อเช้า เปิดฮ้าน เปิดฮ้านรับทรัพย์คือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆ เนาะ บรรยากาศดีขนาด ถือว่าสุดยอดแต่บรรยากาศนะ เล่นนะ โธ่ นั่งเล่นคนเดียว มาฮอดนี้ก็สิได้ลาคลิปเด้อป้าลุง ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งช่องน้อยๆเด้อเนาะ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ